สวัสดีครับและขอต้อนรับทุกท่านที่ติดตาม VOA ภาคภาษาไทยกรุงวอชิงตันเข้าสู่ช่วงรายการคุยข่าวกับ VOA ประจำเช้าวันพฤหัสบดีที่ 10 ธันวาคม 2563 ตามเวลาในประเทศไทยครับวันนี้อยู่กับผมนพรัตน์ชัยเฉลิมมงคลร่วมด้วยคุณจำเริญตันสมบูรณ์และคุณนิติการกำลังวันครับประเด็นข่าวที่เราสนใจนำเสนอในวันนี้มันจะเป็นเรื่องของวัคซีนและโควิดซะส่วนใหญ่นะฮะเรื่องแรกเลยเป็นเรื่องของประสิทธิภาพของวัคซีนจีนที่มีประเทศหนึ่งออกมายืนยันว่าใช้งานได้ดีใช่ไหมครับคุณจำเริญคุณนิติการ
ค่ะก็ตามมาติดๆเลยนะคะ คราวนี้เป็นฝั่งของกระทรวงสาธารณสุขของทางสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะคะหรือ UAE ซึ่งประกาศเมื่อวันพุธนะคะว่าวัคซีนที่พัฒนาโดยบริษัทซิโนฟาร์มซึ่งเป็นบริษัทเวชภัณฑ์สัญชาติจีน มีประสิทธิภาพอยู่ที่ 86% นะคะในการป้องกันโควิด -19 ในระดับปานกลางหรือว่าระยะรุนแรงนะคะ ทีนี้ UAE เนี่ยไปเข้าร่วมการทดลองวัคซีนขั้นสุดท้ายของซิโนฟาร์มไปตั้งแต่เมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมานะคะ โดยในการทดลองกลุ่มนี้เนี่ยมีอาสาสมัครประมาณ 31,000 คนนะใน 125 ประเทศทั่วโลก และทาง UAE เองก็เพิ่งอนุญาตให้มีการใช้วัคซีนของบริษัทนี้เป็นการฉุกเฉินสำหรับบุคลากรทางการแพทย์ด้วยนะคะ ไปเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมาด้วยเช่นกัน ทีนี้แม้กระทรวงสาธารณสุขของ UAE จะบอกว่าไม่ได้มีข้อกังวลถึงประเด็นเรื่องความปลอดภัยของการใช้วัคซีน แต่ทาง UAE เองเนี่ยไม่ได้ระบุรายละเอียดของการทดลองดังกล่าว อย่างเช่นอาสาสมัครกี่คนที่ได้รับวัคซีน กลุ่มกี่คนที่ได้รับยาหลอกนะคะ รวมถึงประเด็นเรื่องผลข้างเคียงของการใช้วัคซีนด้วย ซึ่งเห็นว่าคุณนพรัตน์จะพูดคุยในเรื่องนี้ในการทดลองที่อังกฤษ อย่างไรก็ตามค่ะทาง UAE เนี่ยยืนยันนะว่าความสำเร็จในการทดลองวัคซีนดังกล่าวจะปูทางไปสู่การแจกจ่ายวัคซีนให้กับประชาชน และนำไปสู่การกลับมาเปิดเศรษฐกิจของประเทศได้อีกครั้งนะคะ แล้วก็ถือเป็นความสำเร็จอีกขั้นนะคะในการเอาชนะโควิด
ครับ
-19 ซึ่งตอนนี้ก็ฆ่าชีวิตผู้คนไป 1,500,000 คนนะคะ แล้วก็มีผู้ติดเชื้อไปแล้ว 68,200,000 คนแล้วค่ะ
ครับ วัคซีนของจีนก็เป็นความหวังที่บางประเทศ ไปติดต่อไว้เพื่อเอามาใช้จ่ายในประเทศตัวเองแต่ว่าวัคซีนที่เราได้ยินกันช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็เป็นของไฟเซอร์กับ
อืม
BioNTech ซึ่งมีประเทศหนึ่งออกมารับรองผลแล้วใช่ไหมครับคุณจำเริญ
ใช่ไฟเซอร์กับ BioNTech บอกว่าไม่ข่าวเรื่องของวัคซีนจีนไม่เป็นไร เพราะว่าตอนนี้อย่างน้อยมีประเทศที่ 3 แล้วนะครับ ก็ถือเป็นประเทศใหญ่ทีเดียวเนี่ย คือแคนาดาที่ประกาศ
อืม
ครับ
เนี่ยรับรองให้ใช้กับประชาชนได้ ก็ก่อนหน้านี้ก็คืออังกฤษเป็นประเทศแรก ประเทศที่ 2 ตามมาคือบาเรน ในช่วงไม่กี่วันเลยเนี่ยในสัปดาห์นี้นะและเสร็จแล้วเนี่ยก็แคนาดาแล้ว
อืม
และตอนนี้เนี่ยวันพฤหัสบดีทาง องค์การอาหารและยาของสหรัฐก็กำลังจะพิจารณาก็หวังว่าก็ถ้าสหรัฐ ประกาศตรงนี้ก็คงจะเป็นประเทศใหญ่ที่จะผลักเรื่องนี้ อย่างไรก็ตามแคนาดาเนี่ยก็ให้เหตุผลบอกว่า อนุมัติเรื่องการใช้วัคซีนของไฟเซอร์กับ BioNTech ในกรณีฉุกเฉินและก็จะให้ประชาชนได้ในสัปดาห์หน้า บอกว่า Health Canada ซึ่งเป็นหน่วยงานสาธารณสุขแห่งชาติของแคนาดาบอกว่าวัคซีนของไฟเซอร์ BioNTech เนี่ยมีความ ปลอดภัยนะครับตรวจสอบประสิทธิผลแล้วก็จะเริ่มฉีดวัคซีนได้มากกว่า 200,000 โดสจากยอดทั้งหมด 6 ล้านโดสในสัปดาห์หน้านะครับ
อืม
ครับ
ซึ่งก็ตอนนี้แคนาดาก็มีผู้ติดเชื้อโควิด -19 ก็ไม่มากเท่าไหร่เมื่อเทียบกับในสหรัฐก็ติดเชื้อเนี่ย 436,000 คนเสียชีวิตไป 13,000 แต่ก็ดำเนินการอย่างรวดเร็วในการอนุมัติวัคซีนให้กับประชาชนครับคุณนพรัตน์ครับ
ครับพูดถึงเรื่องวัคซีนไงก็พูดไม่จบวันนี้นะครับเพราะว่าล่าสุดก็มีข่าวมาจากอังกฤษซึ่งเป็นประเทศแรกที่ทำการแจกจ่ายวัคซีนต้านโควิด -19 ที่ร่วมพัฒนาโดยไฟเซอร์กับ BioNTech เมื่อวันอังคารตามเวลาในอังกฤษนะครับและล่าสุดทางรอยเตอร์รายงานว่าทางองค์กรกำกับดูแลยาและผลิตภัณฑ์สุขภาพของอังกฤษหรือ MHRA ออกคำแนะนำครับว่าผู้ที่มีไม่ให้ผู้ที่มีประวัติแพ้ยารุนแรงมารับวัคซีนต้านโควิด -19 ตัวนี้
อืม
หลังจากเกิดกรณีมีผู้รับวัคซีน2รายแสดงอาการข้างเคียงไปแล้วนะฮะโดยสตีเฟนโพวิสผู้อำนวยการของ ด้านการแพทย์ระบบประกันสุขภาพอังกฤษหรือว่า NHS ระบุครับว่าเจ้าหน้าที่ของ NHS เอง2รายแพ้รุนแรงนะครับสืบเนื่องจากการรับวัคซีนนี้แล้วก็2คนนี้เป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มคนหลายพันคนที่เริ่มรับวัคซีนชุดแรกทางส่วนของ MHRA ระบุครับว่าจะให้ความสำคัญกับการสืบสวนข้อมูลเกี่ยวกับการแพ้ดังกล่าวส่วน Pfizer และ BioNTech ก็ยืนยันว่าจะสนับสนุนการสอบสวนครั้งนี้โดยทาง Pfizer เคยบอกไว้ครับว่าการทดลองขั้นสุดท้ายเนี่ยจริงๆแล้วไม่ได้มีการทดลองกับกลุ่มคนที่มีประวัติแพ้ยารุนแรงซึ่งอันนี้เป็นไปตามระเบียบของการรับรองผลิตภัณฑ์ฉุกเฉินของ MHRA นะครับทาง MHRA ก็ได้ออกแนวทางการให้วัคซีนตัวใหม่แก่บุคลากรทางการแพทย์เป็นฉบับใหม่นะฮะแนะนำว่าอย่างที่บอกผู้ที่มีประวัติแพ้ยาหรือแพ้อาหารอย่างรุนแรงหรือผู้ที่ได้รับคำแนะนำให้ใช้เครื่องฉีดอะดรีนาลีนอัตโนมัติไม่ควรมารับยาตัวนี้นะครับก็ดูต่อไปว่าการแจกจ่ายยาในอังกฤษหรือถ้าประเทศอื่นเติมตามมาอย่างเช่นในสหรัฐจะเป็นไปอย่างไรนะครับทีนี้เรื่องของโควิดก็ทำให้เกิดวิกฤตหลายอย่างโดยเฉพาะเรื่องของบุคลากรนะครับก็เกิดการเรียกร้องความต้องการบุคลากรเพิ่มเติมอย่างไรล่ะครับคุณนิติการ
นี่ก็เป็นสถานการณ์ในสหรัฐนะคะ อย่างที่ทราบกันการแพร่ระบาดของโควิดจากรัฐหนึ่งไปอีกรัฐหนึ่งเนี่ยก็แข่งขันกันในแง่ผู้ติดเชื้อพุ่งสูงขึ้นนะคะ รวมถึงแง่ของผู้ป่วยที่ต้องล้มหมอนนอนเสื่อและเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลเนี่ยก็พุ่งสูงขึ้นมากนะคะ ถึงระดับเพิ่มขึ้นเป็น2เท่าตัวในช่วงเดือนที่ผ่านมานะ
อืม
แล้วก็สูงสุดเป็นประวัติการณ์ด้วย จึงเดือดร้อนบรรดาศูนย์การแพทย์และเจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะคะ เพราะว่าต้องทำงานอย่างไม่รู้เหน็ดรู้เหนื่อยเลย แล้วก็ต้องการเขาเรียกว่าไงทีมงานสำรองมาแก้ปัญหาการขาดแคลนในตอนนี้นะคะ
อืม
ก็มีการไป มีการปรับกฎระเบียบรวมถึงมีการชักชวนจูงใจนะทั้งแพทย์ที่เป็นแพทย์หน้าใหม่นะพยาบาลหน้าใหม่รวมถึงเจ้าที่ที่กำลังจะเกษียณอายุให้คิดใหม่เพื่อมาช่วยทดแทนกำลังแรงงานที่กำลังขาดหายไปในตอนนี้นะคะผู้ว่าการรัฐที่ได้รับผลกระทบอย่างหนักอย่างกรณีของวิสคอนซินเนบราสกาเนี่ยพยายามหาหนทางให้พยาบาลที่เกษียณอายุเนี่ยกลับมาทำงานได้ง่ายขึ้นรวมถึงการยกเว้นข้อกำหนดเรื่องใบอนุญาตหรือค่าธรรมเนียมต่างๆเพื่อที่จะชักจูงให้พยาบาลที่มี จริงๆก็เป็นกลุ่มเสี่ยงนะแต่ให้เขาเนี่ยกลับมาทำงานได้แล้วก็พยาบาลเกษียณอายุบางคนเนี่ยกลับมาทำงานโดยที่ไม่ต้องดูแลผู้ป่วยที่ติดเชื้อโดยตรงเพื่อที่จะช่วยลด workload ของเจ้าหน้าที่แพทย์พยาบาลที่ต้องไปเป็นด่านหน้ารับมือกับผู้ป่วยโควิดนะคะอีกรัฐหนึ่งคือไอโอวาค่ะมีการออกใบอนุญาตฉุกเฉินชั่วคราวสำหรับพยาบาลใหม่ที่มีคุณสมบัติตรงตามข้อกำหนดด้านการศึกษาของรัฐแต่ว่ายังไม่ได้ไปสอบใบอนุญาตนะคะให้สามารถเข้าไปรองรับตามโรงพยาบาลต่างๆได้รวมถึงในมินนิโซตานะคะก็เสนอการฝึกงานแต่ให้มาฝึกงานในฤดูหนาวแทนการฝึกงานช่วงฤดูร้อนที่ถูกเลื่อนไป
อืม
ในช่วงวิกฤตโควิด -19 แบบนี้นะคะ ทีนี้ไปดูอย่างโรงพยาบาลในมินนิแอโพลิสนะคะพยาบาลคนหนึ่งทีน่าควานไฮม์นะคะเขาบอกว่าตอนนี้เปิดรับนักศึกษาฝึกงาน 25 คนเป็นเวลา 1-2 เดือนเฉพาะการดูแลผู้ป่วยโควิด -19 นะแล้วก็จะ train พวกเขาในช่วงระยะเวลาสั้นๆนี้ด้วยนะคะเพื่อให้ผู้ป่วยทุกคนเนี่ยได้รับการดูแลอย่างปลอดภัยส่วนพยาบาลแลนดอนบราวน์ค่ะก็เป็นนักศึกษาพยาบาลปีสุดท้ายและก็ไปฝึกงานนะคะที่โรงพยาบาลแล้วก็ได้รับมอบหมายให้ดูแล ผู้ป่วยติดเชื้อโควิด -19 ด้วยแต่เขาก็บอกว่าเขาตั้งใจมากที่จะช่วยเหลือผู้ป่วยในฐานะพยาบาลนะคะเพราะว่าเขาเพิ่งสูญเสียคุณปู่วัย 90 ปีไปจากภาวะโควิด -19 แล้วก็เสียชีวิตลงเมื่อไม่นานมานี้เขาก็เลยอยากที่จะดูแลผู้ป่วยคนอื่นให้เหมือนกับคนในครอบครัวของเขาเช่นกันนะคะอย่างไรก็ตามไม่เพียงแต่พยาบาลนะที่เป็นที่ต้องการแพทย์เนี่ยก็เป็นที่ต้องการเหมือนกันนะคุณนพรัตน์เพราะว่านายแพทย์จอร์เจสเบนจามินนะคะเขาก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยเขายังไม่ได้รักษาผู้ป่วยแล้วนะคะแต่ก็เริ่มมีอีเมลส่งมาหามากมายนะบอกว่าให้ไปช่วยหน่อยตามห้องฉุกเฉินตอนนี้เนี่ยตึงมือสุดๆแล้วนะคะเพราะต้องการความช่วยเหลือและบุคลากรทางการแพทย์อย่างมากทีนี้เนี่ยความตึงเครียดที่เกิดขึ้นในระบบการแพทย์นะคะก็มีประกาศเตือนนะจากผู้อำนวยการศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคของสหรัฐหรือ
อืม ครับ อืม
CDC ว่าในช่วงเวลานี้แหละเดือนธันวาคมมกราคมและกุมภาพันธ์นี้นะคะจะถือเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุดนะคะในประวัติศาสตร์สาธารณสุขของอเมริกาเลยก็ว่าได้ค่ะ
อืม ครับก็เป็นผลกระทบที่ จริงๆเราอาจจะเคยได้ยินมาก่อนหน้านี้นะครับว่าการขาดแคลนในเรื่องต่างๆมันจะเกิดขึ้นแม้ทั้งบุคลากร
อืม
ก็หวังว่าสถานการณ์จะคลี่คลายได้เร็วขึ้นเพราะอย่างที่เราได้ยินเรื่องวัคซีนก็เป็นความหวังหนึ่งนะครับจากประเด็นนี้เรามาดูเรื่องประเด็นเศรษฐกิจที่วันนี้พี่เรามาฝากกันนะครับคุณนิติการเรื่องแรกเลยเป็นเรื่องของสภาล่างสหรัฐนะครับเพิ่งผ่านร่างกฎหมายกลาโหมเป็นงบประมาณประจำปีฉบับใหม่โดยที่ไม่สนใจคำขู่ของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ว่าจะวีโต้กฎหมายนี้นะครับโดยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐมีมติ 335 ต่อ 78 เสียงเมื่อวันอังคารนะครับผ่านร่างกฎหมายงบประมาณดังกล่าวซึ่งสูงถึง 731,000 ล้านดอลลาร์นะครับสำหรับการดำเนินงานกิจการด้านกลาโหมแม้ว่าประธานาธิบดีทรัมป์ขู่จะวีโต้กฎหมายนี้ถ้าสมาชิกสภาคองเกรสไม่ยอม ใช้สิทธิ์ แก้กฎหมายเกี่ยวกับการ ดูแลกำกับกิจการสื่อสารซึ่งทางประธานาธิบดีทรัมป์อ้างว่าช่วยให้บริษัทผู้ให้บริการสื่อสังคมออนไลน์เช่น Twitter หรือว่า Facebook สามารถ ไม่ต้องถูกดำเนินคดีหรือว่าถูกฟ้องร้องกรณีเกี่ยวกับการดูแล ข้อความหรือเนื้อหาบนแพลตฟอร์มของตัวเองทางประธานาธิบดีทรัมป์ยังมีข้อเรียกร้องด้วยครับว่าในกฎหมายร่างกฎหมายกลาโหมฉบับนี้ที่ชื่อว่า National Defense Authorization Act เนี่ยมีเนื้อหาอ่อนไปแล้วก็ต้องการที่จะให้ถอด
อืม
รายละเอียดที่บอกว่าอนุญาตให้มีการเปลี่ยนชื่อฐานทัพสหรัฐบางชื่อซึ่งไปตรงกับชื่อผู้นำกองทัพสหพันธรัฐในช่วงสงครามกลางเมืองสหรัฐเนี่ยนะครับโดยที่ทาง ผู้นำของสภาคองเกรสหลายคนก็ไม่สนใจเรื่องนี้แล้วก็ผ่านร่างไปแล้วก็อัตราการลงมติที่ผ่านมาเนี่ยแสดงให้เห็นว่ามีผู้เห็นด้วยกับร่างกฎหมายมากกว่า2ใน3ซึ่งทำให้มีอำนาจที่จะลบล้างคำสั่งวีโต้ถ้ากรณีประธานาธิบดีทรัมป์สนใจวีโต้จริงๆแม้กระทั่งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่มาจากพรรครีพับลิกันก็บางฝ่ายก็บอกว่า
อืม
ช่วยหยุดการขู่วีโต้เถอะเพราะว่าถ้าเกิดวีโต้มาเราก็จะลบล้างคำสั่งนี้ออกไปแต่ตอนนี้ร่างกฎหมายนี้ไปอยู่ที่วุฒิสภาแล้วดูต่อไปวุฒิสภาจะโหวตด้วยมติเท่าไหร่และเนื่องจากวุฒิสภาสหรัฐมีรีพับลิกันเป็นผู้คุมเสียงส่วนใหญ่ก็เลยหลายฝ่ายจับตาว่าจะทำตามสิ่งที่ควรทำหรือจะทำตามสิ่งที่ ประธานาธิบดีต้องการกันแน่อันนี้ดูกันต่อไปนะครับอีกเรื่องนึงเรื่องของเศรษฐกิจสหรัฐซึ่งตอนนี้ก็อยู่ในภาวะที่ค่อนข้างเรียกว่าแย่เหมือนกันหลายประเทศนะครับถูกกดดันหนักจากเรื่องของโควิด -19 ตอนนี้ความหวังหนึ่งคือการรอผ่านร่างความช่วยเหลือจากสภาคองเกรสเช่นกันในสัปดาห์นี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือการที่สภาล่างจะผ่าน งบประมาณกฎหมายชั่วคราวอายุแค่1สัปดาห์นะครับเพื่อเปิดโอกาสให้สมาชิกสภาคองเกรสเดินหน้าถกรายละเอียดของแผนช่วยเหลือฉบับใหม่ ที่ยังตกลงกันไม่ได้ในขณะที่สถานการณ์การระบาดของโควิด -19 ก็รุนแรงเขาบอกว่าในสัปดาห์ที่ผ่านมาอัตราผู้เสียชีวิตรายวันเพิ่มขึ้นมาเป็น 2,259 รายผู้ติดเชื้อใหม่เพิ่มมาเป็น 150,600 กว่ารายต่อวันนะฮะซึ่งตอนนี้ก็ต้องดูกันต่อไปว่าการถก
อืม
แผนช่วยเหลือนี้จะออกมาเมื่อไหร่แต่หวังว่าจะออกมาโดยเร็วเพราะตอนนี้อย่างอัตราการว่างงานในสหรัฐเองก็สูงถึง 8.4% อีกเรื่องนึงที่คนอเมริกันก็รอคือเรื่องวัคซีนที่บอกนะฮะถ้าเกิดในสัปดาห์นี้ทาง FDA หรือสำนักงานอาหารและยาสหรัฐสามารถอนุมัติออกมาใช้งานได้ก็จะทำให้สถานการณ์น่าจะคลี่คลายลงบ้างไม่มีแรงกดดันจากเศรษฐกิจปิดท้ายข่าวธุรกิจเศรษฐกิจในวันนี้นะครับเป็นเรื่องของญี่ปุ่นต้องการแก้ปัญหาการที่อัตราการเกิดของเด็กต่ำลงมากคนแต่งงานน้อยกันมาก ทีนี้บางคนอาจจะเคยได้ยินว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยเป็นหนึ่งประเทศที่นิยมมีการจับคู่ดูตัวกันเขาเรียกว่า OMI การ matchmaking นะฮะเขาบอกว่าเนื่องจากมีเรื่องของปัญญาประดิษฐ์เข้ามาในโลกนี้แล้วรัฐบาลท้องถิ่นบางแห่งใช้วิธีการดึง
อื ม
AI เนี่ยมาช่วยในการ match คนกันแต่ว่าที่ผ่านมาเขาจะ match ได้ปัจจัยแค่2อันหลักๆคือเรื่องของอายุและรายได้ทำให้มีการ match จับคู่กันได้น้อย ล่าสุดทางรัฐบาลกลางของญี่ปุ่นนะฮะบอกว่าจะอุดหนุนเงิน 60% ของการลงทุนพัฒนา AI ให้มันล้ำสมัยมากขึ้นไม่ดูแค่2ปัจจัยนี้ไอ้ดูอื่นเรื่อง งานอดิเรกหรือข้อมูลต่างๆของบุคคลที่ไม่ต้องจัดคู่เฉพาะเรื่องของรายได้กับอายุเพื่อให้คนได้มีการแต่งงานกันมากขึ้นแล้วก็ สร้างครอบครัวมีเด็กเกิดใหม่มากขึ้นเพราะว่าใน ปีล่าสุดเนี่ยเขาบอกมีเด็กเกิดใหม่ต่ำสุดในรอบหลายปีแค่ 860,000 กว่าคนลดลงมาถึง 5.8% เพราะว่าคนญี่ปุ่นแต่งงานน้อยลงและคนที่แต่งงานก็อายุมากขึ้นกว่าก่อนด้วย ดูไปว่าทางญี่ปุ่นจะประสบความสำเร็จในการ ปันงบซึ่งเป็นงบช่วยเหลือแก้ปัญหาการเกิดที่ต่ำของเด็กๆเนี่ยได้แค่ไหนนะครับจากเรื่องนี้เรากลับมาดูเรื่องโควิดอีกอันนึงเป็นเรื่องของกรณีที่ว่าการรักษาอีกรูปแบบหนึ่งซึ่งจะบอกว่าในสหรัฐค่อนข้างจะใช้กันเยอะได้รับผลกระทบเพราะโควิดอย่างไรเหรอครับคุณจำเริญ
ก็เป็นเรียกว่า new normal ของผู้ที่ประกอบวิชาชีพเรื่องของการ therapy การให้คำปรึกษา เพราะว่าเราก็นึกภาพว่า
อือฮึ
therapy เนี่ยคนก็จะไปเจอกับนักจิตบำบัดนักจิตวิทยาที่ปรึกษาปัญหาครอบครัวปัญหาสมรสอะไรก็นั่งคุยกันในห้องนะฮะ
อืม
ครับ
คุยกันแล้วก็แลกเปลี่ยน ตอนนี้โควิดมันทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนไป เพราะว่าบรรดาผู้รับบริการคนไข้เนี่ยก็ไม่แน่ใจว่าไปอยู่ในสถานที่ปิด ใช่ไหมฮะมันจะทำให้มีโอกาสแพร่เชื้อจากคนที่เรา
อืม
ถึงจะเป็นหมอก็ตามหรือนักจิตบำบัดเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญด้านการแพทย์บอกว่าให้เลี่ยงการไปอยู่ในสถานที่ปิดมันจะแพร่เชื้อได้ง่าย ตอนนี้เนี่ยก็บรรดานักจิตบำบัดนักจิตวิทยาเนี่ยก็พยายามหารูปแบบใหม่ๆในการที่จะ ให้บริการแก่คนไข้ของตัว มันก็จะมี3ลักษณะเล่าให้ฟัง อันหนึ่งก็คือใช้รูปแบบ outdoor นะครับ อีกอันหนึ่งคือจะเป็น teletherapy อีกอันหนึ่งเขาก็เรียกว่า ecotherapy มันเป็นยังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟัง outdoor เนี่ยก็ชัดเจน ก็คือแทนที่ไปพบกันในออฟฟิศในคลินิกก็ไปเจอกันที่สนามหลังบ้าน
อ๋อ
หรือไปเจอกันที่สวนสาธารณะ อันนี้ก็เรียกว่าปลอดภัยนะครับเพราะว่าเป็นที่เปิดแต่ว่ามันก็มีข้อดีข้อเสีย
ครับ
outdoor เนี่ย คือการเก็บความลับเนี่ยไม่ได้เกิดคุยกันอยู่เรื่องนี้แล้วคนเดินผ่านงั้นหรือว่าลูก
อืม
อ๋อ
คนไข้เนี่ยอาจจะมีความรู้สึกเอ๊ะไม่อยากจะพูดทุกอย่างเพราะเดี๋ยวมีคนใช่ไหมอีกอย่างนึงก็คือมันควบคุมสภาพแวดล้อมไม่ได้
อืม
ครับ
อากาศหนาวอากาศเย็นฝนตกหิมะ เสียงดังจากก่อสร้างหรือว่ามีสัตว์มารบกวนก็ทำให้เสียสมาธิโอเคมันทุกอย่างมันไม่มี
อืม อืม
perfect สมบูรณ์แต่ว่า outdoor ก็เป็นรูปแบบหนึ่งนะฮะ
อืม
เรื่องของ teletherapy อันนี้อย่างที่เราทำกันอยู่ใช้ Teams หรือว่าใช้ Zoom นะครับก็ทำได้
อืมๆ ใช่ Virtual Visit นะคะ
อืม
ใช่แต่ข้อเสียคือว่าความรู้สึกว่าเอ๊ะได้อยู่กันจริงๆมันไม่มีมันก็ยังเป็นยังไงมันก็ยังเป็นใช่ไหมก็มันก็ยังเป็นเทคโนโลยีอยู่นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการรับการบำบัดเนี่ยความรู้สึกว่ากันอยู่กันจริงๆเสร็จแล้วมันก็เลยทำให้มีอีกรูปแบบหนึ่งที่เรียกว่า
อืม ครับ อืม
Eco Therapy ก็มันก็แตกหน่อมาจาก
อืม
Outdoor Eco นี่ก็คือไงเข้าไปอยู่ในธรรมชาติเลยอาศัยธรรมชาติเนี่ยเป็น
อ๋อ
ฉางเลยเพราะว่า
อืม
มันก็มีการศึกษาบอกว่าธรรมชาติมันช่วยลดความเครียด
ครับ
ช่วยลดไอฮอร์โมนคอร์ติซอลที่มาจากความเครียด
อืม
ที่รูปแบบของ Eco เนี่ยก็เป็นอย่างนี้เลย
อืม
ตามรายงานของ CNN เนี่ย ก็มีนักจิตบำบัดบางคนเนี่ยนัดเจอกับคนไข้ที่ทางเดินเข้าป่า
อืม
trail นะครับ
อืม
ก็เดินไปคุยไป
<laughs>
เดินไปคุยไปแล้วก็จนไปถึงจุดหนึ่งที่อาจจะเป็นลำธารหรือจะเป็นที่แต่ไหนก็แล้วแต่เนี่ยแล้วทั้งสองฝ่ายเนี่ยเห็นพ้องต้องกันตรงเนี้ยดีแล้วแล้วก็นั่งคุยกันตรงนั้น
อืม
อ๋อ
ข้อได้เปรียบของวิธีนี้ก็คือว่านักจิตบำบัดที่ฉลาดฉลาดเนี่ยคุณอาจจะใช้ธรรมชาติเนี่ยมาเป็นเครื่องอุปมาอุปไมยเป็นเครื่องมืออย่างเช่น
ครับ
อืม
ว่าก็มีรายงานบอกว่าอ้าวก็ให้หนุ่มที่มารับบริการเนี่ยนะไปพิงต้นไม้ใหญ่สิแล้วก็เปรียบเทียบว่านี่ไงคือ
อืม อือฮึ
support system นะนี่คือความสนับสนุนที่คุณเนี่ยได้อยู่ในชีวิตคุณไม่ได้จากคนแต่คุณยังได้จากสิ่งอื่นเป็นต้นหรือบางทีเสียงนกร้องผ่านเสียงนกเสียงกาเนี่ยก็มากระตุ้นความคิดหรือว่ากระตุ้นให้ความคิดมันพรั่งพรูออกมาเป็นต้น
อื ม
อืม
แต่มันก็เหมือนกับทุกรูปแบบนะครับ
ครับ
เรื่องของ eco อันนี้จะใช้ธรรมชาติมันก็จะมีข้อจำกัดข้อเสียอันแรกเลยเนี่ยก็คือว่า คนที่จะไปใช้เนี่ยจะต้องมี skill มีทักษะ
อืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ย คนที่เป็นนักจิตบำบัดเนี่ยคุณต้องมี skill คุณจะต้อง ช่วยชีวิตได้ถ้าเกิดปัญหาขึ้นมา
ครับ
คุณ
อื
เป็นโรคหืดหอบขึ้นมาหรือว่าคนเขามีอาการ
มๆๆ
อืม
แพ้ กับดอกไม้
ครับ
แพ้เกสร
หรือแมลง ใช่
เออ
ครับ
หัวใจวายมาคุณต้องทำ CPR คือคนที่จะทำแบบนี้ได้คุณต้องอย่างน้อยต้องมี skill ตรงนี้ อันที่สองเนี่ย
อืม
skill ที่สำคัญคุณต้องมี skill ในการ หา navigation คือหาทางออกจากป่าได้ถ้าคุณเดินไปจนเผลอแล้วหลง
<laughs>
อันนี้สำคัญไม่ใช่ขาไปเนี่ยไปจนเข้าไปเลย ออกไม่ได้ แก้ปัญหาให้กับคนไข้ได้แล้วอันที่มีปัญหาตอนมา
ป่า
แล้วก็ skill ที่3แน่นอน
ครับ
skill ในการ survival skill คุณจะทำไงชีวิต
อืม
อืม
รอดถ้าเกิดมีภัยธรรมชาติใช่ไหมมีพายุมีไฟป่ามีอะไรขึ้นมาอันนี้ก็เป็น
อืม
skill
ครับ
แล้วเสร็จแล้วเนี่ยท้ายสุดก็คือบอกว่า วิธีนี้เนี่ยอาจจะไม่ work สำหรับทุกคนเพราะว่าเราก็รู้ว่าทุกคนเนี่ยมีบุคลิกภาพต่างกันเราเรียนรู้ในรูปแบบต่างกันบางคนเรียนรู้ได้เสียงด้วยภาพด้วยการสัมผัสเขาบอกว่าวิธีที่จะ
ครับ
อืม
ไปสัมผัสธรรมชาติเนี่ยจะ work ได้ดี สำหรับคนหมายถึงว่าผู้รับบริการเนี่ยที่จะเป็นแนว
อืม
extrovert ชอบสิ่งที่อยู่ภายน้อกตัว
โอ
เรียนรู้ได้ด้วยการสัมผัสจับต้องแล้วมีการเคลื่อนไหว
อืม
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 ถ้าเป็น introvert แล้วเนี่ยอาจจะไม่ค่อย work เท่าไหร่ introvert สงสัยก็คงจะต้องกลับไปอยู่ในออฟฟิศตามเดิมแต่อย่างน้อยก็เป็นแนวคิดนะครับเป็นแนวคิดในเรื่องของรูปแบบต่างๆที่แม้กระทั่งในวงการ
ครับ อืม
therapy หรือการบำบัดเนี่ยก็ต้องเอามาใช้ในยุคของโควิดครับคุณนพรัตน์ครับ
ครับก็ new normal ครับไม่เคยง่ายก็ทุกคนต้องปรับตัวกันไปปิดท้ายวันนี้เป็นเรื่องของนอกจากเราฟังว่าโควิดติดคนไปทางไหนแล้วมีสัตว์ป่าติดด้วยใช่ไหมครับคุณนิติการ
ค่ะแล้วคราวนี้ก็เป็นสัตว์ในสวนสัตว์นะคะเกิดขึ้นในสเปนค่ะเพราะว่าทีมสัตวแพทย์ในสเปนรายงานนะคะว่าไปพบเชื้อโคโรนาไวรัสในสิงโต4ตัวนะที่สวนสัตว์ในกรุงบาร์เซโลนาของสเปนแต่ว่ายังไม่ทราบแน่ชัดว่าติดมาได้ยังไงนะคะแต่ว่ามีรายงานนะว่าผู้ดูแลสวนสัตว์อย่างน้อย2คนที่นั่นเนี่ยติดโควิดไปก่อนหน้านี้นะคะ
อ่า อืม อืม อืม
สิงโตที่ติดเชื้อทั้ง4ตัวเนี่ยมีเพศเมีย3ตัวแล้วก็เพศผู้ตัวหนึ่งนะคะแล้วก็มีชื่อว่าซาลานิมาและรันรันและคีอัมเบนะคะ
อืม อืม อืม
พวกมันเนี่ยตรวจหาเชื้อไวรัสในทางเดินหายใจตรวจเหมือนกับมนุษย์เลยปกตินี่แหละหลังจากที่มีการแสดงอาการติดเชื้อนิดหน่อยแล้วก็อยู่ในการดูแลอย่างใกล้ชิดจากสัตวแพทย์นะคะเพราะว่ามีอาการคล้ายๆกับไข้หวัดใหญ่แต่ว่าเป็นอาการไม่รุนแรงแล้วก็ยังตอบสนองกับการใช้ยาระงับการติดเชื้อได้ดีนะบอกว่าสิงโตมีอาการไอและจามเล็กน้อยนะคะแต่ว่า
อืม ครับ อืม อืม
เชื่อว่าจะไม่ระบาดไปยังสัตว์ตัวอื่นๆเพราะว่าเขาได้จับแยกออกไปแล้วไม่ให้มีการติดต่อสัมผัสกับสัตว์อื่นๆในสวนสัตว์นะแต่ว่าเคสที่ติดเชื้อโควิดในกรณีของสิงโตหรือว่าตระกูลแมวขนาดใหญ่เนี่ยเป็นเคสที่2ของโลกแล้วนะก่อนหน้านี้นี่คือเป็นเคสที่มีเสือ4ตัวและสิงโต3ตัวนะคะติดเชื้อโควิด-19
อืม ครับ
ที่สวนสัตว์บรอนซ์ในนครนิวยอร์กเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาค่ะ
ครับยังเป็นมหัศจรรย์ของไวรัสนะครับว่าติด สัตว์ได้ด้วยโอเค
อืม
ก็หมดครบถ้วนกระบวนความทุกอย่างที่เรานำมาเสนอในวันนี้นะครับก็ถ้าต้องการข้อมูลเพิ่มเติมติดตามต่อได้นะครับที่ www.voathai.com หรือว่าโซเชียลมีเดียของเรานะครับ Facebook Instagram ผมคุณจำเริญและคุณนิติการต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ